ค่ำคืนหนึ่งในกระท่อมเงียบงัน ลิลลี่สะดุ้งหันไปตามเสียงประหลาด กระดาษสั่น โคมไฟกระพริบ ป้ายลิลลี่สะท้อนแสงจันทร์ราวกับเตือนภัยบางอย่าง เจ้าหินน้อยสว่างขึ้นช้าๆ รอยแตกสีทองเต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเริ่มเต้น และทันใดนั้น พื้นไม้ใต้เธอก็เรืองแสง เส้นเรขาคณิตไหลเข้าหาเธอเหมือนกำลังสแกนตัวตนของลิลลี่ ประตูลับเปิดช้าๆ บันไดเรืองแสงทอดลงสู่ความมืด ลมเย็นพัดผ่านขนสามสีของเธอ เจ้าหินน้อยกระโดดลงขั้นแรก ราวกับกำลังพาเธอไปยังความจริงที่ซ่อนอยู่ ในห้องวงกลมใต้ดิน ผนังสว่างเหมือนวงจรมีชีวิต เครื่องข่ายใสกลางห้องปล่อยแสงสะท้อนขนฟูของลิลลี่อย่างสวยงาม แต่ทันทีที่เธอจ้องมัน โฮโลแกรมก็โผล่ขึ้นรอบตัว แผนที่ทะเล เกาะที่กำลังจม และสัญลักษณ์ที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ เครื่องสแกน overload พลังทองคำพุ่งเข้าหาเจ้าหินน้อย ร่างมันแตกสว่างจ้าราวกับกำเนิดใหม่ ลิลลี่ยืนนิ่ง ระหว่างความกลัวและความหวัง เมื่อทุกอย่างสงบลง ลิลลี่ปีนกลับขึ้นกระท่อม อุ้มเจ้าหินน้อยที่ตอนนี้กลายเป็นลูกหมาแห่งแสง ประตูลับปิดลงเงียบงัน แสงอรุณแตะขนสามสีของเธอเหมือนปลอบโยน และในเช้าวันนั้น เธอรู้ว่าโลกใบนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป